ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Map Find The Eggs
อืม แบบนี้ใครทำครับ
ผมเองครับ
โอ้เก่งจัง
คุณจะต้องหาไข่ทั้งหมดที่แอบซ่อนไว้ในแมป
นะ
คุณสามารถเก็บไข่ได้
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอยู่ที่ไหนครับ
คุณจะต้องหาทั่วแมป
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปึ๊บ
คุณจะได้ข้อความตรงนี้
โอ้ผมได้รางวัลแล้ว
ต่อไปคุณจะต้องเก็บ
เอาซ้ำเอาซ้ำได้ไหม
เออเออเก็บซ้ำไม่ได้
เย้อ้าวไม่ได้ คุณไม่หาเหรอ
ผมเก็บไปแล้วก็เลยไม่หาครับ
<laughs> ปีนปีนเขาไม่ได้เฮ้ยได้ได้ได้ปีนอ้าวตก จุ๊บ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 โอ้ย เอ้าเดี๋ยวนะ อยู่ในถ้ำแล้วเราก็ไปปีนเขาเย้ อุ้ยลาวา
คุณเก็บไข่ลาวา
อุ้ยลาวา อุ้ยสวยสมจริงมากคุณทำสีเองเหรอครับ
เออ ลาวานี้เป็นสำเร็จรูปครับ
อ๋อเหรอแล้วที่คุณวาดเมื่อกี้คือหน้าปกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยเหมือนเลย โอ้เท่มากเท่มาก ขึ้นเขาดีกว่า ขึ้นเขา มุมมองด้านบน ไม่มี มีไหม อย่าเพิ่งใบนะ ไม่มีนะ ไม่มีจริงๆเนี่ย เอ้ย เจอแล้วโอ้ยน่ารักจัง
คุณได้อุฟเอก
โอ้อุฟเอสวัสดีคุณอุฟ นี่นี่กกไข่ซะเลย
<laughs>
จะอี ดีดี สามหรือยัง
สามแล้วครับ คุณได้สามแล้วครับ
สามแล้ว
เหลืออีกสองไข่ที่จะต้องเก็บ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ไข่นี้ไข่นี้เก็บไปแล้ว
<laughs> เออ เห็นแล้วก็หิวเลย อุ๊ย เจอแล้ว
คุณได้ไข่อีสเตอร์
อ๋อนึกว่าไข่เทียมัด เอ๊ะ
คุณไปผิดทาง
ช่วยด้วยเอ้ย อ่าเดี๋ยวเอาไม่ได้ อุ๊ย เย้ เจอแล้
คุณได้ไข่สุดท้าย ไข่ทองคำ
ว โอ้ สุดยอด ตื่นเต้นมาก เก่งมากเลย สนุกมากเลยครับ
ก็ไข่ทั้งหมดในแมปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ อันนี้คุณเขียนโค้ดเองไหมครับเนี่ย
เออเขียนโค้ดเองครับ
โอ้โห เก่งมากเลยครับ
บ๊ายบาย คุณเต้นได้ในแมปนี้
นี่ แล้วทำไมเราถึงมีห้าฟอง มีมากกว่านี้ได้ไหมครับ
เออถ้ามีมากกว่านี้เราจะต้องจ่ายเราจะต้องจ่ายหนึ่งร้อย Robux
โอ้โห แต่ว่าเราสามารถสร้างอะไรอื่นๆได้ในนี้ใช่ไหมครับ หลอกคนก็ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเราทำแบทช์เพิ่มเนี่ย เราจะต้องจ่ายอีกหนึ่งร้อย Robux จะเพิ่มของใน map นี้ได้นะครับ
ครับ คุณรวดเร็วมาก
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบา
ขอบคุณมากครับ สนุกมากเลยครับ
ย
มาเล่นกันเยอะๆครับ สุดยอด
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย